ครัวแล้วแต่มุ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำจับฉ่ายนะคะ ผักก็มีตามนี้เลยจ้า เริ่มทำเลยจ้า ตั้งกระทะเติมน้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วก็เติมสามเกลอของเราลงไปเลยนะคะ ไปผัดให้หอมค่ะ จับฉ่าย จับฉ่ายใส่หมูสามชั้น ผักก็ตามที่เรามีไปเลยง่ายๆค่ะ จับฉ่าย บำรุงสุขภาพอากาศหนาวๆแบบนี้กินจับฉ่าย เติมหมูลงไปเลยจ้า ผัดให้มันหอมแล้วก็ให้มันสุกนิดนึง ผัดผัดไปเลยจ้า ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ครัวแล้วแต่มุ้ย คนสุรินทร์ย้ายถิ่นมาอยู่สวีเดนค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักไปเลยนะคะ เติมผักที่เราหั่นไว้อะค่ะ แล้วก็ผัดนิดนึง ผัดให้เข้ากันนิดนึง ผัดให้มันสลดนิดนึงก่อนนะคะ อันนี้เราทำกินกันสองคนค่ะ มุ้ยกับแฟนก็เลยทำไม่ได้ทำเยอะมากมาย ทำแค่พอกินกันสองคนตายายจ้า เด็กๆเขาก็กินอย่างอื่น จากนั้นเราก็เติมพวกเครื่องปรุงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาล เกลือ รสดี ชูรสก็แล้วแต่นะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ชูรสนะคะ แล้วก็คนอร์ค่ะ เติมซีอิ๊วดำลงไปด้วยเพื่อสีสันนะคะ กับข้าวจะได้สวยงามไม่จืดไม่ชืดเกินไปค่ะ ควันขโมงโฉงเฉงแล้วค่ะ เติมน้ำตาลไปด้วยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะน้ำตาล เพราะว่าพวกผักของเรามันจะหวานอยู่แล้ว พอต้มไปแล้วก็มันก็จะหวานอยู่แล้ว จากนั้นเราก็เติมน้ำซุปลงไปเลยจ้า น้ำซุปที่เคี่ยวเอาไว้เอาให้พอท่วมนะคะ อืม น่ากินมากๆ อากาศหนาวๆอย่างนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เติมน้ำซุปให้ท่วมผักไปเลยจ้าฝากติชมผลงานด้วยนะคะ มือใหม่หัดทำคลิปค่ะ ติชมกันเข้ามาได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ใส่คนอร์นิดนึงเพิ่มความนัว แล้วก็ปิดฝาไว้เลยจ้า สักสามสิบนาที พอเดือดฟุดฟุดฟุด สุกแล้วจ้า พร้อม มากินต้มจับฉ่ายด้วยกันนะคะ ครัวแล้วแต่มุ้ย กินกับกินข้าวกับหนูนะคะ ซินดี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ